อุ้ยอรจุยสาวแป้งอรจิรา show แววดีมาตั้งแต่ต้นรายการ ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่ สาวแป้งจะชนะเป็นครั้งแรกในรายการนางฟ้าเดินดินหรือเปล่า เรามาให้กำลังใจเธอกันดีกว่า
พี่ทัศน์ชิมได้เลยค่ะของเมย์
ชิมหลายๆคำก็ได้ค่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องชิมของเธอด้วย
แซ่บอีหลีเด้อ
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติดีมากค่ะ กลมกล่อมเปรี้ยวหวาน
ป้าชิมทุกจานป้าพูดอย่างนี้เหมือนเดิมหมดเลย
อร่อยค่ะ
อ่ะป้า3 คะแนน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมอันนี้ก่อน
ต้องชิมของแป้งก่อน เมย์เนี่ยอ่ะมา อันนี้ค่ะส้มตำเลยนะ
ป้าอย่าเอาช้อนให้คนกันเดี๋ยว
ส้มตำซั่วซุปเปอร์มั่ว
รสชาติความอร่อยมันจะไปอยู่ในนั้นมันไม่ถูกต้องต้องเอาเนี่ยปลาร้าของเขาเนี่ย
เอ้ยตำมั่วซุปเปอร์ซั่วค่ะ
แป้งตักให้แป้งตักให้
ไป
ป้าคะเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะในคือเคยได้ยินไหมคะว่าเวลาเรากินอาหารเราต้องครบ5หมู่นะคะเราต้องมีคาร์โบไฮเดรตวิตามินแล้วก็
ป้าบ้าง
ต้องมีโปรตีนด้วยส่วนน้ำปลาร้าเนี่ยถือเป็นวิตามินค่ะ
วิตามินยังไงคะ เพิ่มรสชาตินะคะสำหรับน้ำปลาร้าของแป้ง
เดี๋ยวนะคะป้าหนูต้องการให้ป้าได้รับรสทุกอย่าง เดี๋ยวนะ
5 โมง
ระวังจะใส่พริกเข้าไปทีเดียว
ป้าชอบพริกไหมคะเดี๋ยวหนูตักให้ชอบพริกนะคะเผื่อว่าของหนูจะอร่อยขึ้นมาเพราะพริก
ไอ้หยา
โอเค
ร้องไห้เลยเนี่ย
ตำมั่วของแป้ง
ป้ามี ยาแก้ท้องเสียยังป้า
ใกล้ร้านขายยา
อ๋อใกล้ร้านขายยานะคะ
<laughs> จะท้องเสียกันไหมวันนี้แล้ว
ตำมั่วซุปเปอร์ซั่ว ป้าทำไมตักที่หนูตักให้ออกล่ะคะ
เขียว
ชิมเลยนะ
ชิมเลยค่ะ
อ่ะเล
ของแป้งมาแล้ว
ย
ป้าบอกว่าป้าต้องเคี้ยวทุกอย่างก่อน
ป้าบอกว่าแหลกไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ไงคะ
รสชาติเปรี้ยวเค็ม
เอารสชาติโปรดของแป้งเองค่ะ
ชอบไหมคะป้า
เปรี้ยวเค็มก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง
อร่อยไปอีกอย่างหนึ่งโอ
หมายความว่า
สามลูกใส่นี้เลยค่ะ
เค
แป้งไม่ชอบหวานค่ะถูก
เมย์ใจเย็น
อ๋อไม่ชอบหวานก็รสชาตินี้ค่ะ
ไม่ชอบหวาน
ได้แล้วแต่คนชอบแล้วกันเอาเป็นว่าเอาแบบที่พี่พัดชอบนะคะพี่พัดมี3คะแนนด้วยกันจะให้เมย์กับแป้งเท่าไหร่ก็ได้ อ่ะ ถือไว้เลยพี่พัด
เอาเล ย
จะให้ใครเท่าไหร่ก็ได้นะคะแยกกันใครอร่อยกว่าก็ให้เยอะใครอร่อยน้อยก็อาจจะให้หรือไม่ต้องให้เลยก็ได้
แค่นี้นะ อุ้ย
โอเค
ป้าชอบหวาน ไม่เป็นไร
ป้าชอบหวานแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้ตัดสินแค่ป้าคนเดียวเพราะว่า
สวยแล้ว
วันนี้ คนที่อยู่ในนี้เนี่ยเขาก็ชอบกินส้มตำเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมที่นี่เป็นคนตัดสินนะคะว่าแป้งหรือเมย์จะเป็นฝ่ายชนะไป
อืม
กติกาการตัดสินในวันนี้จะให้คนในตลาดทั้งหมด 10 คน ชิมส้มตำหมูกระจาย และชิมตำมั่วซุปเปอร์ซั่วและตัดสินใจให้คะแนนเมนูใดเมนูหนึ่งเท่านั้น โดยที่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเมนูสุดพิเศษจานนั้น ใครได้คะแนนรวมมากกว่า ก็เป็นผู้ชนะในเทปนี้กันไปเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่นี่ก็มาเริ่มชิมกันแล้วเดี๋ยวดูกันนะคะว่าใครจะได้คะแนนมากกว่ากัน ไม่บอกด้วยเป็นของใคร ทำหน้าอย่างนี้หมายความว่า เป็นไงรสชาติ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวอ่ะมานี้บ้าง ชิมแต่น้ำเลยค่ะตอนนี้ เป็นไงคะ
อันนี้เปรี้ยวมากครับ
เปรี้ยวมากเปรี้ยวกับเปรี้ยวมากมี1คะแนนเท่านั้นจะให้จานไหน นี่ มาคนที่สองบ้าง ชิมเลย เอาตามความชอบของตัวเองเลยนี้ปลาร้าเยอะหน่อย อ่ะ นี่มาคนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนได้เตรียมยาแก้ท้องเสียไว้แล้ว เป็นไงบ้าง
เค็มๆครับ
เค็มๆอ่ะมาจานนี้มา
ก็โอเคอันนี้
นี่อ่ะให้คะแนน อันนี้เป็นตำมั่วใส่ปลาร้าด้วยอันนี้เป็นตำหมูย่าง ทุกคนชิมแต่น้ำไม่มีใครกล้ากินอย่างเต็มที่เลยอะ ไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวทำไมมีแต่คนเปรี้ยว เลิศกว่า
แล้วอันนี้ดิ
นี่เอาออกไปเลยค่ะจ้าชิมเลยค่ะคุณป้า ชอบอันไหนชิมเลย ทุกคนแบบชิมน้ำอ่ะเก๋มาก เยี่ยมอี ให้คะแนนใครคะ โอ้โห เต็มคำเลยพี่
นี่คือตำ
นี่คือตำมั่วซุปเปอร์ซั่ว เขาบอกว่าตำมั่ว อันนี้หมูย่างกินเข้าไป ให้ใครคะ
จานนี้ครับ
ใส่เลยค่ะ เฮ้มาแล้วคนต่อไป ต้องกินเยอะๆหลายๆอย่างนะ
หลายๆอย่าง
เพราะว่า ชิมน้ำเดี๋ยวมันจะเค็มไป ให้ใครคะ นี่ มา ชิมเลยค่ะ
จานเหรอคะ
สองจานเลยค่ะชิมว่าไหนอร่อยกว่ากันนะ นี่เริ่มสูสีวันพี่กินอะไรเนี่ย
อ๋อกินโปรตีนนะครับเว
โปรตีนอย่างเดียวเลยกล้ามล่ำมาก โหพี่ทำหน้าแบบว่ามันอร่อยจริงๆ
ร่อยร่อยร่อย
ถ้าทางพี่เขาจะหิวนะคะนี่เต็มคำที่สุดแล้ว ปลาร้าปลาร้า เป็นไงคะ ตัดสินถูกไหม
จริงๆปกติปลาร้าไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าวันนี้
ไม่ถนัดปลาร้า
ก็โอเครสชาติโดนครับ
อ่ะลองสองอันนี้ให้คะแนนอันไหนคะ สองจานนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
ขอเลือก จานซ้ายได้ไหมครับ
เชิญค่ะจานนี้เหรอคะอันนี้ คนสุดท้ายค่ะเชิญค่ะมา
ชิมเลยนะคะ
ชิมเลยค่ะอันนี้ปลาร้าอันนี้หมูย่าง มะเขือเทศเลยเต็มที่ ใช้สองมือก็ได้นะ โอเค ระวังเม็ดนะ ให้คะแนนเลยค่ะ อร่อย ขอบคุณค่ะ
เย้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 เรียกได้ว่าสูสีคู่คี่กันมาแบบหายใจรดต้นคอคราวนี้สาวแป้งอรจิราของเรามีหวังเราไปดูกันดีกว่าว่าสาวแป้งจะเป็นผู้ชนะในเทปนี้ได้หรือไม่ไปนับคะแนนกันเลย
ถึงเวลานับคะแนนแล้วเชิญแป้งกับเมย์เลยนะคะเดี๋ยวมานับจานของแป้งก่อนละกัน 1 2 3 4 5 6 คะแนน เยอะมากอ่ะของเมย์1 2 3 4 5 6 7 คะแนน นี่แต่ว่าโหน้องของเราวันนี้
ของแป้งไม่เป็นไรแป้งคงคอนเซ็ปต์ว่าค่าดีทีเหลว
1 คะแนน ไม่เป็นไรเรายังมีอีกหลายแมตช์นะคะเผื่อแป้งจะชนะวันนี้เมย์ชนะไปได้เงินรางวัลไปด้วยแต่วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับแม่ค้าของเรานะคะแม่ค้าส้มตำพี่พัฒน์นั่นเองขอบคุณมากค่ะ
คุณป้า พี่ พัดนะคะขอบคุณค่ะ อยู่นี้เลยค่ะ
โห วันนี้นะคะก็ให้คะแนนไปแล้วเรียบร้อยนะคะยังไงก็ขอให้ร้านป้าขายดีๆแล้วกัน
ร้านป้าอยู่ที่ไหนคะให้โปรโมทอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์อาหาร 39 ค่ะ ซอยสถานทูตลาวค่ะ
มาทานได้
ชื่อร้าน
ลาบยโสจ้า
ลาบยโสธรนะคะก็มาทานกันได้ละกันแต่คราวหน้า เมย์ต้องเป็นคนคิดภารกิจแล้วล่ะ
อ๋อไม่คิดไว้แล้วล่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่แข่งขันกันมาเนี่ยน้องแป้งของเราผู้ที่เก่งทุกเรื่องเนี่ยยังไม่ชนะเลยฉะนั้นเรื่องต่อไปเนี่ยถ้ายังแพ้อีกเนี่ยแป้งต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะเพราะว่าเรื่องนี้แป้งถนัดมาก
แป้งถนัดมากอุ้ย
ไม่ต้องรอเทปหน้าตอนนี้แป้งก็พิจารณาตัวเองแล้ว
แป้งก็มั่นใจแป้งก็มั่นใจอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันว่าภารกิจหน้าพวกเราจะไปทำอะไรกันนะคะและยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะเวลาเดิมกับรายการนางฟ้าเดินดินค่ะสวัสดีค่ะ
นางฟ้าเดินดินค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นแต่เช้าไปขายส้มตำตำไทยใส่ถั่วตำลาวใส่ปลาร้าใส่ปูดำเขาไม่ใส่ปูม้าไม่ใส่ปูนาไม่ใส่ปูทะเลข้าวเหนียวส้มตำเขาอยู่หน้าปั๊มตำ papaya pokpok
เดี๋ยวนะใส่กระเทียมก่อนใส่กระเทียมให้
ทำของตัวเอง
น่าเกลียด
เมย์ใส่พริกเยอะไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง10,000 20,000ก็เปิดร้านส้มตำได้แล้ว
หรอก็โอเค ขนหน้าแข้งคุณแป้งไม่ร่วงหรอกเนอะ
หนูไม่เชื่อ มันไม่เห็นรสชาติเหมือนป้าเลยอะทำไมอะ
เอานี่มา
ถ้าแพ้อีกแล้วนะ
เอา
ขอตับหวานได้ไหมคะพี่
อันนี้อร่อยเนี่ย
อร่อยเนอะ
อร่อย
นั่งเลยนั่งเลย
ผมก็ให้คะแนนของ คุณเมย์แล้วกัน
ให้กับพี่แป้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของพี่เมย์น่าจะโอเคกว่านะครับ ทุกอย่างเป๊ะเวอร์ครับ